สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบกท่านนะครับวันนี้ชวนท่านฟัง เรื่องราวของวิชาครับ ที่มือใหม่จำเป็นจะต้องเรียนรู้นะฮะ และคลิปนี้ จะบอกท่านว่าการบริหารอีโก้หรืออัตตา คือหนึ่งในวิชาที่มือใหม่จำเป็นจะต้องเรียนนะครับ ผมไม่ได้คิดเองครับผมได้ไอเดียมาจากคุณสตีฟเบิร์นนะฮะ ก็เป็น นักเทรดมือโปรครับที่อยู่รอดในตลาดมาหลายสิบปีแล้วครับนะฮะ แล้วก็ ทำคอนเทนต์การเทรดมาเป็นประจำครับบ้าพลังเหมือนผมเลยนะฮะ มีวันหนึ่งเขาโพสต์ฮะว่า what new trader need to learn about นะฮะ สิ่งที่นักเทรดมือใหม่จำเป็นต้องเรียนรู้ฮะ หนึ่งคือเรียนรู้วิธีการสร้างระบบเทรดครับ วิธีการสร้างและพัฒนาระบบเทรดนะ System Development นะ สองคือ เรียนรู้กราฟผู้ชนะย้อนหลังครับ Historical Chart Study ฮะ สามคือ Backtest ครับ Backtesting นะ สี่คือ Learn about Trade Management ฮะ เรียนรู้เรื่องของการบริหารการเทรดฮะ ต่อมาคือ Learn about proper position sizing and risk management ฮะ เรียนรู้ที่จะ บริหารความเสี่ยงครับแล้วก็บริหารเงินทุนอย่างเหมาะสมครับ และสุดท้ายเนี่ยนะฮะ บอกว่า เรียนรู้ที่จะบริหารจิตใจครับ อารมณ์ อีโก้ในขณะที่คุณเทรดครับ เห็นไหมครับว่าการบริหารจิตใจ อารมณ์และอัตตาและอีโก้นั้น เป็นวิชาที่ คุณจำเป็นต้องเรียนนะ ซึ่ง บังเอิญเหลือเกินครับที่ผม จะว่าไปแล้วก็ทำเยอะเหมือนกันเนาะ System Development ก็มีอยู่ใน e-book หรือหนังสือ ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตนะครับ Historical Chart Study ก็ อยู่ใน2เล่มแรกนะ หุ้นขึ้นรอบใหญ่แล้วก็หุ้นซิ่ง Swing Trade นะครับ Backtesting นี่ผมไม่มีนะฮะ Trade Management ก็ ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตนะฮะ Proper Position Size Risk Management ก็มีมาเยอะแล้วครับตั้งแต่ จิตวิทยาการเทรด ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตครับนี่ก็มีเช่นกันเนาะ บริหารจิตใจครับ Manage Your Mind Emotion and Ego เนี่ยนะ Manage Your Mind ก็จิตวิทยาการเทรดนะครับวิทยานักเทรดนะฮะ Ego ก็เล่มนี้ครับ Ego 14 อันตรายวิธีสลายสไตล์ยอดนักเทรดครับและ Emotion นะครับเดี๋ยว รอนะครับ เล่มต่อไปครับมีฮะดังนั้นให้ผมคิดว่า งานเขียนผมนั้นนะให้ความรู้ที่จำเป็น สำหรับมือใหม่อย่างแท้จริงครับ ค่อนข้าง ครอบคลุมครับ ขาดแค่ backtest ครับเพราะผมไม่รู้ผมไม่ได้ใช้นะ <laughs> ผม จริงจังเรื่องของการ psychology มากกว่านะจิตวิทยาการเทรดมากกว่าดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้นะครับ มือใหม่เนาะ ถ้าคุณยังคิดว่าตัวเอง ยังเป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะ คุณอยากจะ หาความรู้อะไรที่จะทำให้คุณนั้น เหมือนกับ เทรดได้ดีขึ้นนะฮะ บริหารจัดการได้ดีขึ้นนะครับ ผมว่าอีบุ๊กเล่มนี้ จำเป็นต้องมีฮะ จำเป็นต้องมีครับ ยิ่งตอนนี้นะครับ มีโปรโมชั่น Early Bird นะครับ7วันแรกของการวางขายนะครับ 5-11 ธันวาเนี่ยนะ ลดจากปก 20% เนี่ยจาก 110 120 เนี่ย จำเป็นต้องคว้านะครับ เอาไว้ก่อน ค่อยเรียนรู้ทีหลังก็ได้นะครับเพราะว่าราคานี้ นานๆทีจะลดนะฮะ มีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าพลาดโอกาสทองที่ลดราคาไปนะฮะ ต่อมาครับคุณสตีฟเบิร์นก็ได้บอกนะว่า เหตุผลสำคัญนะ ที่ทำให้นักเทรดจำนวนมากล้มเหลวนะครับ อีโก้ก็อยู่ในนั้นนะครับ อีโก้นี่คือเป็นเหมือนกับ ยอดทองคำนะครับนะเป็นสำคัญเพราะว่าความจริงอีโก้เนี่ย ในอีบุ๊กเล่มนี้นะครับผมก็ได้ให้คำจำกัดความครับ คำจำกัดความที่ผมมองว่า จากสายพุทธเนี่ยมันตรงมากเลยนะครับจากสายพุทธเองนะคำสอนพระพุทธเจ้านะหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นข้อมูลทางปรัชญาพุทธเนี่ยนะ เขา ให้ความหมายของอัตตาหรืออีโก้เนี่ยมันช่างใช่เหลือเกินครับ อยากรู้ก็อ่านได้นะครับที่อีบุ๊กนี้นะครับบอกว่า โดยสรุปคือ มันก็ รวบได้เป็นคำสั้นๆเหมือนอย่างที่ท่านพุทธทาสบอกคือ ตัวกูของกูครับนะฮะ เป็นความเข้าใจผิดเป็นอุปาทานนะเป็นความหลงผิดเนี่ยอีโก้นะฮะอัตตานะฮะ ตัวกูของกูหลงผิดว่าเป็นของฉัน ว่าเป็นตัวฉันเนี่ยแหละความหลงผิดนะ ดังนั้นเนี่ย อีโก้ไม่ทำให้คุณเนี่ย มีความหลงผิดนะ ขาดวินัยครับ เทรดด้วยจำนวนเงินที่ก้อนโตกว่าถ้าคุณอ่านถ้าคุณฟังนะคลิปที่ผ่านมาก็จะรู้ว่าอันนี้อัตตามีผลอย่างนะทำให้คุณ ออกไวเกินไปนะทำให้คุณ ไม่ backtest ไม่ทำการบ้าน ทำให้คุณเนี่ยเทรดน้อย เทรดด้วยเงินจำนวนน้อยนะ ทำให้คุณไม่ทำการบ้านทำให้คุณไม่บริหารอารมณ์ทำให้คุณมีความคาดหวังไม่สมจริงนะ ทำให้คุณไม่ได้เคารพ risk reward ratio ที่ดีครับ พวกเนี้ย มีต้นตอจากอีโก้แทบทั้งนั้นครับ ถ้าคุณเรียนรู้เข้าใจว่าอีโก้คืออะไรลักษณะเป็นแบบไหนนะ แล้วก็ รู้เท่าทันมัน บริหารจัดการมันได้มีแผนการบริหารจัดการมันได้นะ ง่ายเลยครับ คุณจะเป็นนักเทรดส่วนน้อยที่ไม่ล้มเหลวฮะ ผมตีไปนี้นะ ผมชอบเอาคำพูดของฝรั่งมาว่า นักเทรดส่วนใหญ่ล้มเหลว เขาบอกว่ามีประมาณสัก 90% นะ ถ้าคุณอยากสำเร็จล่ะทำยังไง ก็ทำให้ต่างจากที่ส่วนใหญ่ล้มเหลวไง แล้วอะไรล่ะ ที่นักเทรดส่วนใหญ่ล้มเหลวเนี่ยฮะพวกนี้ฮะทั้งหมดเลยครับเนี่ยฮะ ขาดความสามารถในการควบคุมอัตตาหรืออีโก้ครับ ทำให้เขาเทรดตามอารมณ์ครับ ทำให้เขาไม่เทรดตาม risk reward ที่ดีครับทำให้เขาคาดหวังไม่สมจริงครับ ทำให้เขาไม่ทำการบ้านครับทำให้เขาเทรดด้วยเงินก้อนใหญ่เกินไป ทำให้เขาขาดวินัยครับทำให้เขาก้าวร้าวครับทำให้เขาอหงอังกาครับ ทำให้เขาหลงผิดครับ ต้นต่อมาจาก อีโก้หรืออัตตาครับดังนั้น อีบุ๊กเล่มนี้นะ ช่วยคุณได้ครับทำให้คุณ กำจัดนะฮะกำจัดเหมือนกับหัวหมูทะลวงฟันนะฮะ แม่ทัพใหญ่นะครับที่ทำให้นักเทรดจำนวนมากส่วนใหญ่ล้มเหลวนะ ถ้าคุณรู้จักรู้เท่าทันมันแล้วก็ ควบคุมบริหารจัดการได้นะ คุณจะกลายเป็นนักเทรดส่วนน้อยที่ อยู่รอดและร่ำรวยได้แน่นอนฮะ มาดูนะครับว่า คุณสตีฟเบิร์นเนี่ยนะเขาก็มีการ แชร์ ไอเดียเกี่ยวกับอีโก้มาอีกนะบอกว่านะ นักเทรดมือใหม่จำนวนมากครับ ไม่สามารถเล่นท่าง่ายได้นะ ชอบทำอะไรยากเนี่ย เหตุผลเพราะว่าอะไรครับพวกเขา ปล่อยให้อารมณ์หรืออีโก้ มาเป็นสัญญาณซื้อขายครับ เห็นครับอีโก้แล้วครับอีโก้ทำให้นักเทรดจำนวนมากเนี่ยนะมือใหม่เนี่ยชอบเล่นท่ายากครับ ทำให้การเทรด ที่มันยากอยู่แล้วครับ ยากเข้าไปอีกครับนะเพราะเขาให้อีโก้กับอารมณ์เป็นตัว เป็น indicator ในการตัดสินใจซื้อและขายครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับว่าอีโก้เนี่ยนะ หัวหมูทะลวงฟันนะครับต้อง ทำความเข้าใจให้ดีนะครับ คุณจะปล่อยวางทิ้งไว้ไม่ได้นะครับ ต้องเรียนรู้มันนะครับทำความรู้จักมันนะครับ นักเทรดจำนวนมากครับมือใหม่นะ จะเซอร์ไพรส์มากเลยครับว่า อีโก้หรืออัตตากับอารมณ์นั้น มันทำให้การเทรดนั้นยาก มากกว่าที่ เรียนรู้จากทฤษฎีครับ เห็นว่าบางคนเนี่ย ไม่ใช่บางคนหรอกเรารู้กันดีนะว่า อ่านหนังสืออ่ะ ไม่ยากเลยครับแต่ทำไมพอเทรดจริงมันยากจังเลย เป็นเพราะอะไรครับนี่แหละครับ ตัวป่วนสำคัญคืออัตตาครับอีโก้นะซึ่ง อีโก้มันจะ ทำให้เกิดอารมณ์ครับพออารมณ์มาปั๊บเนี่ยเรียบร้อยฮะ คุณจะขาดวินัยคุณจะ position size ผิดคุณจะไม่ยอมแพ้คุณจะเถียงตลาดโอ้ต่างๆนานาครับทุนเฉลี่ยขาดทุนพังครับนะฮะ ต้นตอแม่ทัพสำคัญตัวร้ายสำคัญนะแต่ตัวบอสสำคัญที่ทำให้คุณ ล้มเหลวในการเทรดคืออัตตาครับอีโก้นะฮะ ดังนั้นน่ะ ปล่อยวางไม่ได้นะ คุณจะ หลับหูหลับตาไม่สนใจไม่ได้นะครับต้องเปิดใจเรียนรู้มันนะครับถ้าอยากจะ สำเร็จได้นะครับเป็นนักเทรดส่วนน้อยนะครับ ซึ่งที่สำคัญครับ คุณสตีฟเบิร์นว่านักเทรดมือใหม่ ส่วนใหญ่ครับ คุณต้องนะฮะย้ายจากความไม่รู้ และความเข้าใจผิดเนี่ย ไปสู่การ เรียนรู้เพื่อสร้างปัญญาแท้จริงครับ ซึ่งความเร็วของการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ฮะ ขึ้นอยู่กับขนาดของ อัตตาของคุณครับนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่เปิดใจเรียนรู้เรื่องของอีโก้นะแสดงว่า อีโก้คุณก็สูงเกินไปแล้วครับ <laughs> ซึ่ง ถ้าอีโก้ยิ่งสูงอัตตายิ่งสูงนะ โอกาสสำเร็จก็น้อยเหลือเกินนะครับดังนั้นเนี่ย ต้องยอมครับ กล้ำกลืนอีโก้นะ เพื่อเรียนรู้มันนะครับผมเองก็เอาประเด็นนี้ไปใส่ในอีบุ๊กเช่นกันนะเป็นตอนท้ายนะครับ มือโปรคือผู้เชี่ยวชาญในการ กล้ำกลืนอีโก้ครับ ถ้าคุณอยากเป็นนักเทรดมือโปรครับอยากมีผลงานที่สม่ำเสมอยั่งยืนนะ ต้องเรียนรู้ที่จะกล้ำกลืนอีโก้ครับนะดังนั้นเปิดใจซะนะ กล้ำกลืนอีโก้ที่ไม่อยากอ่านเล่มนี้ ซื้อไว้อ่านดีกว่านะครับ ก็อย่างบอกไปคือ7วันเนี่ยฮะ5 ถึง 11เนี่ย Promotion พิเศษนะครับ จาก110หรือ120นะครับ ที่ Mebmarket ที่เดียวนะครับที่ Mebmarket ที่เดียว เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ